ถ้าเราอยากจะเล่นเก่งเราต้องทำไงฮะเราต้อง เล่นเหมือนคนดังไหมเออฮะเล่นเหมือนคนดังหน่อย จะได้เล่นเก่งขึ้นไง ไป
We'll make another stand here. Hold the objectives as long as you can.
เล่นแบบคนดังต้องเล่นไงฮะต้องต้องบอกเขาด้วยนะว่าเราทำอะไรวางจุดเกิด ชิบ ยิงธนูใส่ฟ้า ปิ้ว <laughs> เพื่อนระเบิดไปแล้วอ่าโดนยิงแล้วหลบก่อน อ๋อโดนระเบิดผมอะ เปลี่ยนกระสุน นะหรือ reload <laughs> นะอันนี้โซนแม่เขามานะธนูใส่ฟ้าอู้ระเบิด มีคนโดนระเบิด ตายหนึ่ง ตายสอง reload ตายสาม อุ้ยไม่ตาย reload ธนูสแกนมาแล้วสแกน เรียบร้อย